ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับผมก็ ถ้าไม่สนุกยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือว่าอยากให้ปรับปรุงยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์นี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด แชร์คลิปนี้เยอะนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ งานติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค ก็ไปชมเลยดีกว่านะครับผมโอเคไปดูกันเลยเย้ ลิงก์สตาร์ท ตอนนี้เราได้เข้าสู่โลก SAO แล้วสินะ โอเค ตอนนี้เราต้อง เราไปเอาของก่อนของเริ่มต้นนะ ของเริ่มต้น ของเริ่มต้นของโลกนี้ โอเคนี่เหรอมีแค่นี้ใช่ไหม โอเคเลย รับทราบ โอเคตอนนี้เราสวมชุดเกราะก่อน โอเคสวมชุดเกราะเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราต้องไปออกไปเวล ข้างนอกก่อนแล้วกันนะ เพื่อ เจอศัตรูโหดจะได้แบบรับมือไหวตอนนี้เรา เวลศูนย์เราเริ่มใหม่เลยเหรอเนี่ย ตัวเกมมันรีเลเวลแล้วเหรอ งั้นก็โอเค เอาไปสู้เก็บเวลเลยกันนะ สงสัยนี่จะไม่ใช่ศัตรูแล้วนะว่ามันไม่โจมตีเรา เราต้องไปตีหมี ไอ้หมีขู่เหรอ หมีคิดว่านายโหดเหรอเรียบร้อย หมีโคตรโหดเลยขู่ได้ด้วย หมีขู่ เฮ้ย สิงโต สิงโตสิงโตสิงโตใจเย็น ขู่เหรอ อุ้ยน่ากลัวเว้ย เฮ้ยสิงโต สิงโตเหรอสิงโตเหรอเรียบร้อยสิงโต นี่ นี่ นี่สิงโตเหรอ นี่ไงสิงโต เราต้องฟาร์มแถวนี้ก่อน สิงโตนี่ช่างดุร้าย <coughs> สิงโต อ๋อจะเอาเหรอจะเอาเหรออ๋อจะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ <coughs> จะเอาเหรอจะเอาเหรอ สิงโต จะเหรอ เอาสิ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  เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิเอาจะบวกกับฉันเหรอ จะบวกกับฉันเหรอ โอ้ยเลี้ยวโคกด้วยเอาละจะสู้ฉันเนาะฮะ ฉันแค่มาเวลนะ โอ้ยเลี้ยวโคกด้วยโอ้โหโอ้โหเก่าเหรอคิดว่าเก่าเก่าเหรอเก่าเหรอเก่าเหรอ เก่าเหรอ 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 โถได้แค่นี้โอ้ยอันนี้เก่าอันนี้เก่า นี่อันนี้เก่านี่เก่าเหรอเก่าเหรอ ฮะเก่าเหรอ อันนี้เอา อันนี้เอา อันนี้เอาอีกตัว เอาอีกตัว เกาเหรอ เฮ้ย กินของ กินของอย่างงี้ไม่ดีนะ กินงี้ กินงี้อ่ะ กินงี้อ่ะ เรียบร้อย นี่ นี่ อย่าเป็นคนขี้โกง ต้องสู้กัน ตัวต่อตัว เรียบร้อย ตรงนี้โหดมากเลย monster เราต้องกินอาหารก่อน เราจะเวลไปพลางๆก่อนแล้วกันนะ หวังว่าไม่เจอศัตรูที่โหดโหดกว่านี้นะ เจอศัตรูแค่นี้ก็แทบไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งเวล1เอง โอ้โห เบบีมากเลย เดี๋ยวนะ เราต้องตบแบบพวกหมีๆไปก่อน เราต้อง รับ quest ในเมือง เราต้องรับ quest จากเมือง อ๋อ ตอนนี้เวล2แล้ว เย้ เวล2แล้ว โอ้ มี monster ในลาวาด้วย โอ้โห น่ากลัวจังเลย เราคงสู้มันไม่ได้เพราะมันอยู่ในลาวา โอ้ สู้ได้ สู้ได้ โว้ว ขอโทษ ขอโทษ ไม่สู้ก็ได้ โอ้ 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 โอ้โห โหดมาก ไม่เอา ไม่เอา ฉันไม่สู้ ฉันไม่สู้ ไม่สู้ ผมไม่สู้กับ ผมไม่สู้ครับ ขอโทษที่ผมไปล้ำ อ๋อ ไปล้ำอาณาเขตครับ โอเค ตอนนี้ เอ๊ะ ชื่อคน สวัสดีครับ ชื่อคนอยู่ข้างล่าง เอ๊ะ มันมีชื่อคน แต่ชื่อคนหาย มันอยู่ตรงนี้แน่ ชื่อคน น่าอยู่ข้างล่างแหละ เขาน่าจะติดอยู่ เราลองกดสิ ใช่คนหรือเปล่า มีเสียงขู่ด้วย โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราเวลตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ monster หายไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห ไม่มีเหรอ แถวนี้ไม่มี monster เลย โอ้ เราจะตีพวกนี้นั่น <laughs> สายโหด สายโหด สวัสดี สวัสดีนะ สวัสดี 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 เนี่ย มอนตรงนี้น่ากลัวมาก เฮ้ย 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 ตลกนะเฮ้ย โอ้โห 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนนี้เราของยังไม่โหดเท่าไหร่ เราต้องทำเวลไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ของโหด นี่ นี่ เราจะตีเขา นี่ เราจะเวลครับ เราต้องเวลก่อน เพราะว่า เนื่องจากเราต้อง ออกเดินทาง เราต้องเวลก่อนแถวนี้ก่อนไง ก่อนจุดเริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็ สวัสดีเราไม่สู้กับนายนะนายโหดเกินไปเลยเราสู้ดิเอาดิเอาสิเอาสิ เอาสอเอาเหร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 อ นี่เน่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอ้ย นั่นนี่ไงหมี เลเวล3แล้วครับผมเลเวล3แล้วเย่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  เย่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 ปึ๊บปึ๊บพี่หมีใจดี พี่หมี พี่หมีพี่หมี พี่หมี เรียบร้อยเฮ้ยเอาคนนี้เอา จะเอาเหรอ นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ เรียบร้อย เอ๊ะเขาจะเอาเหรอ เออเออ เอออ๋ออ๋ออ๋อ อ้าว นี่นี่ไง โอ้ ตัวอะไรอ่ะ เวล5แล้วเฮ้ย โอ้ โอ้ เลเวล5แล้วเราเลเวล5แล้ว โอ้โอ้เขามีธนูเขามีธนูโอ้โอเคเข้าตีตีโอ้โอ้ตีตีเลเวล5แล้วเราเลเวล5แล้ว โอ้เวล6แล้วตอนนี้เราเวล6แล้วครับ เออเออ เออเออเอาเออเออ โอ้เวล6แล้ว ถือว่าเราฟาร์มเวลได้เร็วอยู่นะ เสียดายจังคนยังไม่มีใครเข้ามาใน โลก SAO กันเลยเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราฟาร์มคนเดียวเลย ว้าว อะไรครับเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ นี่มันเป็นตัวไม้นี่นะ โอ้นั่นมันกวาง โอ้กวางขอโทษที น่าสงสารกวางนะ กวางนี่นั่งหน้าซองเหลือเกิน ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราคงต้อง หลับฝันดี เดี๋ยวเราต้องกลับก่อนแล้วกันตอนนี้เราก็ได้ เลเวลมาเยอะเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไร เรียบร้อย เลเวล8แล้วงั้นก็กลับเมืองก่อนแล้วกันนะ ขอเข้าเมืองไปพักผ่อนกันแล้วกันเนื่องจากว่าเราก็ใช้แรงเยอะ จากการ kill monster แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้ากลับไปนอนก่อนแล้วกัน เอ้ย creeper มีด้วยเหรอ creeper โอเคใจเย็นนะ โอ้ Creeper เข้ามาในโลกนี้เหมือนกันเหรอ Creeper โอเค งั้นเราขอไปนอนที่เดิมก่อนแล้วกันนะ ฮึบ โอเค ระวัง ขอกลับไปนอนแล้วกัน หวังว่าไม่มีอะไรมา ทำร้ายเวลานอนแล้วนะ จะขึ้นยังไงเนี่ย อุ๊บ หาดิน อุ๊บ โอ้ อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ ใจเย็นๆ โอ้โห มี monster ออกมา มี monster มี monster นี่ monster monster โอเค monster โอ้ ไล่ไปก่อน มี monster 2ตัว โอ้ มี monster 2ตัว ไปไหม ไปไหม โอ้หิวเร็วมากเลยอะตอนนี้ จะจิกเหรอ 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 ฮะ ตอนนี้ เรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวเรา รีบกลับบ้านนอนก่อนแล้วกัน achievement ผ่านรัวๆเลยล่ะ แสดงว่าในโลก SAO นี่จะมี achievement ให้ทำเยอะแยะเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปนอนแล้วกัน ลงมาเร็วๆๆๆ โอเค งั้นก็นอนแล้วกันนะ โอเคครับ ฝันดีนะทุกคน ขอหลับแล้ว อ๋อเช้าแล้วเหรอ โอ้โห ยังไม่ไปกันอีกเหรอ ฝนตกด้วย โอ้ฝนตก อ้าว มันตายกันหมดเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่เวล8แล้วนะ ตอนนี้เราขอทำการ ที่จะ เวลต่อยหน่อยละกัน แล้วค่อย ไปรับ quest ตอนที่หลังแล้วกันนะ ตอนนี้เราขอเวลอีกสักพักหนึ่งก่อน เรียบร้อยครับ สวัสดี ซอมบี้ ตอนนี้เราเวล9แล้วนะครับ เวล9กันแล้ว โอ้โอ้ เขาเยอะมาก เราสู้ไม่ได้ ขอเข้ากันแล้วกัน สู้ไม่ไหวเลย เขาเยอะกว่า เรามีแค่ ผมว่าเขาจะไม่ตามเรามานะ เกือบสิ้นชีพแล้วไง เราไม่น่าไปห้าวใส่เขาเลย โห ถือว่าอะไรที่แรงมาก แสดงว่าของเรายัง โอ้โห ดูของ โอ้เขามาเต็มเลย โอ้ เฮ้ยของแร่เฮ้ยเราเจอของเล่นแล้ว เราเจอของเล่นแล้ว โอ้ผมตีเขา ร้อยเรียบร้อย ผมวิ่งก่อนโอ้ เพิ่งตาย เดี๋ยวนะ โอ้โหผมเสีย เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมตายตรงไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้ ไงโห เขาทำผมได้ลงคอครับ อันนี้นะ ขอเอาคืนก่อนแป๊บนึงโอ้ ดูสิดูเขาทำกับเราแป๊บนึง เขาใส่ชุดก่อนโอ้ โหชุด ได้เราได้ของ ทุบบอลทุบ ทุบ เยี่ยม ใจเย็นนะโอเค เฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ยเรามีติดดับไฟแล้ว โอเค โอเค เฮ้ยโอ้โห โอ้เกือบตาย เฮ้ยเราลุยกันเถอะ นี่ จะสู้ฉันเหรอ นี่ไงเรียบร้อย ตรงนี้มีของแจกด้วยนะ มีของให้เก็บเราลืมดูเลยว่ามีของให้เก็บด้วยตรงนี้ โอ้ ของเยอะใช้ได้นะ โอ้ มีของหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ไหนลองเก็บอันนี้มาสิแล้วลองใช้ดู ว่าจะเป็นยังไง โอ้เราต้องฟาร์มเวลอีกใหม่นิดหน่อยนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย แล้วว่านะ ขาดคน เขาเรียกว่าไง ขาดคนมาจอยใน โลก SAO นี่มันช่างลำบากเหมือนกันนะ เท่ากับเวลาโดนอะไรนี่ตายเป็นตายอย่างเดียวเลย ไหนลองใช้อาวุธมาใหม่สิ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยอ่ะ ไหนลองไปใช้กับพี่หมีดูสิ พี่หมีจะกระทบกระเทือนอะไรไหม พี่หมี ว้าว โอ้ โอ้ สุดยอดเลยอาวุธนี้ เราจะมีลูกน้องมาด้วย นี่เราจะใช้กับแก๊งนี้เลย อ๋อไหนอะ เฮ้ยไหนลูกน้องโอเคดูที่หน่อย ดูที่หน่อยโอ้โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลูกน้อง โจมตีโจมตี โอ้โอ้ เคเราต้องวิ่งหนีตายแล้ว เราจะหนีตาย โอ้ของที่ได้มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ห่อม โอ้โห ของที่ได้มาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยเราดีขึ้นเลย ตอนนี้เอ้ยนี่อ๋อคนหนึ่งเด็กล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 ง โอเคไปเลยเรียบ ลงไปเลย โอเคไปแล้วลันลันลัน อ๋อ ฮึบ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 ไปแล้วไปแล้ว สู้กับหมีเหมือนเดิมก็ได้หมี สู้เถอะ เรียบร้อยหมี แถวนี้มันเถื่อนครับ แถวนี้มันเถื่อน อยู่ไม่ได้ ฝนก็ตกด้วย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ คิดว่าโหดเหรอ ไม่ไงตายไปซะ ต้องเวลใหม่หมดเลยเจอลุมสกรรมทีเดียวโอ้โหไม่น่าเลยนะ เฮ้ย โอ้ รู้สึกว่าแถวนี้ช่างเงียบเหงาเหลือเกิน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะกลับไป ที่ที่เรานอนแล้วก็เราจะล็อกเอาท์ตรงนั้นแล้วกันนะเราจะออกจากตรงนั้นนะ เราจะฆ่าตรงนี้ก่อน ฆ่าหมีอีกตัวหนึ่ง หมี ลาก่อนหมีเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราจะไป log out ก่อนแล้วกันนะ log out กลับสู่โลกเดิมโอเค ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบ โอเคเดี๋ยวเราจะ log out ตรงนี้แล้วกันโอเค ฮึบกินอะไรเสร็จก่อนโอเคงั้นตอนนี้ก็เวล7แล้วนะ โอเคเดี๋ยวงั้นเรา log out แล้วกันนะโอเคหุยตัวอะไรอะทืบทิ้ง โอ้เสียง อืดอืดอืดอ๋อ achievement นี่เยอะจริงๆโลกนี้โอเคอันนี้เรา log out แล้วนะโอเค เจอกันใหม่นะโลกนี้โลก SAO โอเค log out